ก็มี
ขอให้มีทีมงานอายุยืนขวัญยืนขอให้มีการงานดีๆแล้วก็ขอให้ยืนนานๆช่วยเหลือประชาชนนะ
ครับ
ครับแค่นี้ครับ
ครับทีมงานก็ขอให้ทางคุณพี่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
กำลังใจดีๆเข้มแข็งนะครับ
ครับ เออ
มันเกิดมาแล้วเราก็ต้องสู้ใช่ไหมโอ้ยเราอย่างน้อยก็มีญาติพี่น้องทางทีมงานเราก็ไม่ไม่ทอดทิ้งนะครับอ่าเราก็จะมาดูแลเรื่อยๆนะครับมีอะไรก็
สู้ครับ เกิดเกิดมาก็ยากแล้วจะตายมันเป็นไม่ได้เพราะจะใช้
จะเกิดมาไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมเออเราเกิดมาแล้วก็ต้องเต็มที่
เยี่ยมเยี่ยม ใช่ เรา เราทั้งมีทั้งบุญทั้งกรรมใดๆแล้วเรามีบุญด้วยกรรมด้วยแล้วก็ทดแทนกันไปเมื่อไหร่เขาก็เอาเราไป
ใช่ครับ
จบชีวิต
อืมครับผม
ยังไงเราก็ต้องสู้ไว้ก่อน
ครับผม
ขาข้างเดียวก็สู้แต่มันไปไหนไม่ได้มันไม่มีกำลังใจไป
อืม
ผมให้ยี่สิบไลค์เลย
อ่า
ถ้างั้นเดี๋ยวผมกลับกันก่อนครับมีอีกเคสหนึ่ง
โอเค ครับ ครับ
ซาลาม
ครับพี่ครับสุขภาพแข็งแรงครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งขบวนเส้นนู้น
ไม่ให้ถอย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 
เอาอย่างนี้เอาเอาป้านำนำคันนี้ไปเลยไปกับรองเลย ให้คันนู้นนำเลย ให้คันหลงนำคันหลงนำ
อันหลงนำอ่ะมันจะหลงไหม
เอาเอาเอาคันหลงนำใช่ไหม
มันน่าจะออกจาก ที่ทางออกนะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าเขาเดินวนน่ะ ลงมาถ่ายข้างล่างเห็น ดูทางออกค่ะแบบนี้เลยนะคะบ้านหลังสุดท้ายเลย พี่เต้นไม่เป็นไร พี่เต้นเอาไปก่อนก็ได้ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นทางตันนะคะ บ้าน ป่วยติดเตียงค่ะเป็นโรคเบาหวานค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะ นี่บ้านป่วยคนป่วยติดเตียงนะคะเป็นโรคเบาหวานค่ะ ทีนี้ วันนี้ก็คือเสร็จงานแล้วของในบ้านหลังนี้นะคะ ป่วยติดเตียงค่ะไม่มีขาค่ะ ค่ะแล้วมาดูตามตามบ้านตามซอยนะคะของ รวมกลุ่ม
น้ำเปล่านะครับเอาเอามาช่วยกัน
เก้าอี้ใครใคร
สภาพความเป็นอยู่ก็อย่างที่เห็นนะครับ
สภาพ
ดูห้องน้ำนี่เป็นไงบ้างห้องน้ำ
รับหน่อยครับรับหน่อยครับ
ไปดีท่าน
เข้าไปเข้าเข้าไป
ลองลองหาดูสภาพห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีเก้าอี้ไหม
นะครับ
ไม่มีเลย
บนรถมีนี่
เอาเก้าอี้ไหม
ให้ใครนะ
อ่าใครไปให้ใครไปเปิดนะ
ไม่รู้ไม่เอา
คุณลุงอายุเท่าไหร่นะ
ปีฉลูก็แปดสิบสี่
แปดสิบสี่แล้วแล้วอยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอ๋อคุณลุงชื่ออะไรครับโทษครับผม
ก็เอ่ออิสลามก็ฮัจญีอนันต์
ฮัจยีอานันต์
ฮัจยีอนันต์
ฮัจยีอานันต์
ฮัจญีอนันต์เขารู้จักหมดละ
เขารู้จักหมดใช่ไหม
ไม่มีคนมาดู
อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ ก็คืออยู่คนเดียวเนาะ ไม่ไม่มีคนดูแลเลยเหรอ
ไม่มีไม่ลูกก็ก็อยู่ไกล
อยู่แค่
เขาก็มาที
นานๆมาทีนึง
สี่ห้าเดือนก็
ร้อยหนึ่งสี่ห้าเดือนมาให้ร้อยหนึ่ง แล้วแล้วแล้วใครทำให้กินแต่ละวัน
ก็
การ
เข้ามาข้างในได้นะแม่ หุงหาเนี่ย
คนเป็นพระอิสลามเขาถือข้าวกล่องให้ ให้แล้วข้าวกล่อง
อืม
ก็คนกิน แล้วก็คนแก่กินแล้วได้มากแล้วกินได้มากแล้ว
แล้วถ้าเขาถ้าเขาไม่มานี่หุงหายังไงอ่ะถ้าเขาไม่เอามาให้
ก็พอหุงได้ปักไฟเสียบได้พอเห็นทีนี้มันมองเห็นแต่ว่ามันมัว
อ๋อมัวแล้วทำไมไม่ใส่แว่น แว่นแว่นแว่นตา
แว่นช่วยอยู่ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจะไปรักษา
เราเป็นโรค
โต๊ะเขาเป็นยิ่งกว่า กว่าเยอะอีกเขายังหาย
เป็นต้อเปล่าต้อกระจก
เป็นต้อเป็นอะไรล่ะ
ไม่เป็นมันเป็นฝ้าบัว
ฝ้ามัว
แล้วเคยไปหาหมอไหม
ไม่เคยเลย
ไม่รู้จะไม่รู้ว่าต้ออะไร
สายตาดีมากเลยล่ะ
อืม
เขียนหนังสือนี่เปี้ย
อืมเปี้ยเลยใช่ไหมโอเค
แล้วตอนนี้ให้เขียนได้ไหม
ดีอยู่
เดี๋ยว
แจ๋วเลย แล้ว
พอเราไม่มีแรงมาก็ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ใครพระเจ้าอยู่ของเรา เขาก็ให้เรา
อืมครับ
วิงวอนต่อพระเจ้า
มาจากพระเจ้า
ถ้า คนพุทธแล้วนะ
ครับ
พุทธแล้วก็ พระเจ้า
ใช่
อ่าผมพุทธพระพุทธเจ้าใช่เวลาของกันแล้ว
ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
ครับ
ขอให้เจริญ